ลงมือถือไปแล้วนะครับนี่ เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ นี่คือการเล่นใหม่ของผม เดี๋ยวมาจุกผียังไงให้ได้ให้เก่งให้รวยให้ปังนะครับผมตอนนี้ เปิดมาก็เปิดเครื่องเลยอันนี้คือผมเล่นโอ้ยเล่นยังไม่ถึงวิเล่นยังไม่ถึงวิเดี๋ยว คือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยมันออกมานานแล้วนะครับ Dead by Daylight เนี่ยแล้วก็ ลงมือถือไปแล้วนะครับนี่โอ้ ตกใจเนื่องจากว่าผมเป็นคนกลัวผีแล้วก็ไม่ค่อยสันทัดกับผีเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยกล้ามาเล่นเกมนี้เท่าไหร่นะครับแต่ซื้อมานานโอ้ยตกใจอีกแล้ว โอ้โหมาเป็นเพื่อนเลยกูตกใจเพื่อนตัวเอง เอ้ยมาหรือเปล่าได้ยินเสียงหัวใจเต้นตึกตักตึกตักแล้วผมหนีก่อนแล้วตอนนี้ผม ไม่สันทัดกับการจุกจริงๆว่ะ ถามว่า มันก็ลง mobile นะครับเป็น Dead by Daylight Mobile นะครับตอนนี้ผมไม่มีสมาธิกับเครื่องแล้วตอนนี้ผมไม่มีสมาธิกับเครื่องผมมีสมาธิกับใครไม่รู้แล้วมันอยู่ใกล้ๆมาก เฮ้ยเหมือนมาใกล้ๆโอ้โหแต่เพื่อนเราโดนอุ้มแล้วน่ะ ไม่เป็นไรยังได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 อยู่ถ้ากลับไม่ได้ผมเห็นหัวมันแล้วผมเห็นหัวแล้วมันกำลัง ไปทางนู้นไปกระโดดขึ้นไปอุ้ย ฆาตกรเลยอะ ฆาตกรอะไรทำไมมันลอยได้ โอ้ย ชิบหายแล้วเปลี่ยนทิศไหมล่ะ เปลี่ยนทิศไหมไม่เปลี่ยนนะเพื่อนจูเขาอยู่โอเคใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว ใครจะอยู่อุ้ยไอ้เพื่อนผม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  เพื่อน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 ผมเพื่อนผม เพื่อนผม แล้วคือผมไม่รู้ว่าผมเอา perk อะไรมานะครับผม <laughs> ไม่เซียนจริงๆแต่เล่นให้มันเซียนๆไป ช่วย เล่นให้มันเซียนๆไปนะครับตอนนี้ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรมากมายตามเพื่อนเขาไปก่อนแล้วก็ <laughs> ตกใจเพื่อนหลายรอบแล้ว ฆาตกรมันไปตรงนี้นะ ช้ำปลายกำใจเฮ้ยใครเป็นไรใครเป็นไรเฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยอุ้ยนี่มันผีพยาบาล เคยเล่นมานิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบจูเก่งขนาดนั้นแต่ว่าเครื่องมันอยู่ใกล้ๆไปปั่นเครื่องก่อน ปั่นแบบแอบๆปั่นแบบแอบๆอุ้ย เลลี่กูโดนไปแล้ว ไม่นะ อุ้ยเร็วๆดิ <laughs> กูจะเสียวใครดีนะกูเสียวทั้งหลังเอ้ย โอ้โหเหมือนมาโอ้ยมันมองมานี้มันมามองมันมองมาแล้วมันมองมามันมามองเอ้ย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  เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยใกล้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 มากใกล้มาก ใกล้แบบใกล้จะจัด ใกล้จะจัดใกล้แบบโอ้โหอยู่บนหัว อยู่บนหัวกูเลย ไปได้แล้ว เฮ้ย ทำไมเหมือนมันกลับมา โอ้ โอ้โหโดนตีไปแล้ว เฮ้ยทำไมมึงเดินบ่อยจังอะ โอ้โห ไปรอช่วยเพื่อนดีกว่า กูไปรอช่วยเพื่อนดีกว่า ไปรอช่วยเพื่อนเฮ้ย โอ้โห เห็นเป็นตัวเป็นตนมาเลยเชียว มันมาแล้วมัน อ้าวโอ้ shit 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 โอ้เจ็บโอ้โห นี่คือการจุก day one โอ้โหแล้วพุ่งไปบิงไปแล้วเพื่อช่วยผม เพื่อช่วยผม โอ้อย่าอุ้มผมไม่ ขวางไว้ขวางไว้โอ้โห อุตส่าห์ช่วยแล้วไม่นะโอ้ยจะออกไง โอกาสรอด มันต้องเสี่ยงโอ้ยโอ้ my gosh โอ้โหนั่น <laughs> โอ้โหนั่นนั่งหมอบ ลองมาช่วย ผมด้วยโอ้ มายังมายังมาแล้ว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  โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณมันจุกไงอะ จุกอย่างเงี้ยเหรออ๋อ นี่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 ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ขอบคุณครับเพื่อนยังไม่ทิ้งกันใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมนั่นใคร นั่นใคร <laughs> โอ้มันมาแล้วแล้วมันโอ้โหจุกใกล้ๆไปเร็วซ่อมอย่างรวดเร็วเลยจ้ะ เฮ้ยโอ้ยเอาโอ้โหกูลืมแต่ดูคนโอ้ย ไปหนีมาซ่อมเครื่องนี้ เพื่อนโดนตีอีกแล้วอะ โอ้แล้วกูล่ะ อุ๊ย โอ้ เพื่อน โดนตีอีกไม่ได้นะเพื่อนนะ อยู่ช่วยกันไปก่อนเดี๋ยวขอซ่อมเครื่องแป๊บ โอ้ย โอ้ย มันจะดูเพื่อนอีกแล้ว โอ้โหความเสือกเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้ย โอ้ยโอ้โหกูคิดว่าไม่เห็นคิดว่าไม่เห็นคิดว่าไม่เห็นนะ คิดว่าไม่เห็นนะคิดว่าไม่เห็นนะจุก คิดว่างงอยู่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 ยังงงอยู่ยังงงอยู่ยังงงอยู่ ยังงงอยู่เฮ้ยมันได้ยินผมปะวะเพื่อนเพื่อน unlocking ไปเลยไปเลยไปเลยช่วยกันสู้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 ตายสู้ตายสู้ตายไปเลยสู้สู้ โอเคยืนฮิวกันตรงนี้แหละ ยืนฮิวกันตรงนี้แหละเรา โอ้ย หรือไม่มาหรือยังไง ไม่มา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  โอ้โหโดนตีแล้วไม่นะ เพื่อนไปช่วยเพื่อนนะเพื่อนไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวผมซ่อมเครื่องนี้เอง โอ้ย อีเจนี่มันอะไรกับกูนักหนาเนี่ย โอ้ยโอ้โห เฮ้ยจุกจุกโอ้โหจ้าจ๋า กูจะจุกซะหน่อย อุ้ยอันนั้นฮิวกันเสร็จแล้ว ไม่มีทางหรอกมึง <laughs> มึงไม่มีทางชนะโอ้ยไปแล้ว จุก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 โอ้โห ปล่อยกู อุ้ยอ้าวแล้วไปตีนู่นได้ไงอ้าวชิบหายแล้วกู อุ้ย โอ้โห จิตใจพี่ทำด้วยอะไร จิตใจพี่ทำด้วยอะไร พี่อุ้มเพื่อนผมไปไหน อุ้ยอ้าวแล้วดุดมาโอ้แล้วหลุดแล้ววิ่งมา วิ่งไปไหน โอ้จุกอยู่จุกอยู่ จุกอยู่จุกอยู่ เอา โอ้ โอ้เพื่อนกูไปแล้วไม่นะโอ้ก็ถึงคิวกูแล้วสินะ มันคนถึงคิวฉัน โอ้เล่นกับกูหน่อยก็ได้ไม่ ฆ่ากูเถอะ โอ้โหแล้วไปอุ้มคนนู้นแล้ว เออ เล่นโหดจังเลย หนีไม่พ้น ฆาตกรแม่งไม่ปาดีกูเลยโอ้โห ฆ่ายับ ไอหมอนี่มันฆ่ายับเลยเชียวอัพ perk ให้หมด อัพให้เสร็จสิ้นอ้าวไม่พอ โอเคครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น day 1นะครับผมที่ผมมาเริ่มเล่นแบบจริงๆจังๆกับเขานะครับผมถ้าผมมีโอกาสผมจะมาทำ part 2เร็วๆนี้แน่นอน ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะครับผมช่วงนี้เหนือโควิดยังระบาดอยู่นะครับอย่าลืมใส่แมสและปกปิดร่างกายเอ้ยปกปิดหน้าปกปิดร่างกายอะไรดีแล้วอย่าลืมล้างมือด้วยครับผมสำหรับนี้เจอกันใหม่ใน part หน้า SLEEPERTWO เลิกกัน